วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพุธที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน สี่ ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องจับตาบิ๊กเทคโนโลยีปี หกสี่ ท่านผู้ฟังคะ ยุคนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็ว มีผลกระทบต่อทั้งบุคคล องค์กร สังคม ทั้งด้านบวกและด้านลบ หนึ่งในสถาบันที่หลายคนติดตามว่าจะแนะนำแนวโน้มเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาในแต่ละปี คือ เอ อาร์ เค Investment สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แนะนำเทคโนโลยีที่เด่นๆไว้ดังนี้ Deep Learning น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีแววมากที่สุด และถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ นับจากระบบปฏิบัติการ Windows เมื่อ สามสิบ ปีก่อน หากพิจารณาลงไปให้ลึกลงไป ภายใต้ Deep Learning แทนที่จะใช้คนเป็นผู้เขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ จะใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ ผ่านการนำข้อมูลที่มีอยู่อย่างมากมายในยุค Big Data มาเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์แทนมนุษย์ มิหนำซ้ำยังสามารถเขียนได้แบบอัตโนมัติเป็นหลายๆโปรแกรมที่ไม่ซ้ำกัน โดยสามารถสร้างแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ใน สาม อุตสาหกรรมหลัก ได้แก่ สมาร์ทคอมพิวเตอร์ที่สามารถพูดกับตนได้ ยานยนต์ไร้คนขับ และแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงคนหมู่มากอย่าง TikTok และ Snap การปฏิวัติครั้งใหม่ของ Data Center ซึ่งถือเป็นแหล่งพลังงานหลักที่อยู่เบื้องหลังการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการประมวลผลด้วยความเร็วอันน่าทึ่งของสมองกลคอมพิวเตอร์ โดย เอ อาร์ เค มองว่านับจากนี้จะค่อยๆหมดยุคของ Intel ที่ครองตลาดชิป ซี พี ยู มากว่า สามสิบ ปี เราน่ากำลังจะเข้าสู่ยุคของไมโครโปรเซสเซอร์ค่าย เอ อาร์ เอ็ม ที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากระบบ Ecosystem ที่เป็นแบบ Open Source โดยที่นักพัฒนาโปรแกรมทั่วโลกสามารถเข้าถึงและมีส่วนร่วมในการพัฒนาได้แบบไร้ข้อจำกัดใดๆ โดยเทคโนโลยี อาร์ ไอ เอส ซี วี กำลังจะค่อยๆกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมด้วยต้นทุนที่ต่ำ ทว่าให้ความเร็วในการประมวลผลที่ไม่เป็นรองค่าย Intel กระเป๋าเงินดิจิทัล หรือ Digital Wallet จากปรากฏการณ์ที่มูลค่าการใช้จ่ายด้วย Mobile Payment ในจีนสูงกว่า จี ดี พี ของประเทศถึง สองจุดห้า เท่า จึงทำให้ เอ อาร์ เค ประเมินว่าการใช้จ่ายด้วยกระเป๋าเงินต่อคนน่าจะเพิ่มจากณตอนนี้ที่มีอยู่ราว สองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อคน ขึ้นมาเป็น สองหมื่น ดอลลาร์ต่อคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีต้นทุนในการเพิ่มลูกค้าต่อรายเพียง ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อราย ในขณะที่บริษัทบัตรเครดิต แบงก์ หรือประกันภัย มีต้นทุนดังกล่าวสูงกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่า นอกจากนี้ยอดรวมจำนวนผู้ใช้ Digital Wallet ในสหรัฐ ได้ทะลุเกินจำนวนผู้ฝากเงินในสถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี จากต้นทุนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าได้ลดลงมาเรื่อยๆ โดยพบว่าทุกๆครั้งที่ผลิตจำนวนแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จะทำให้ต้นทุนในการผลิตลดลงร้อยละยี่สิบแปด เนื่องจากต้นทุนหลักของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามาจากแบตเตอรี่ ดังนั้นการลดลงดังกล่าวจึงถือเป็นหัวใจหลักของการที่จะทำให้ราคารถยนต์ อี วี ลดลงมาเท่ากับรถยนต์ที่ใช้ระบบสันดาปภายในในปัจจุบันได้ ณ นาทีนี้ได้มีเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่แบบ Cell to Battery Pack ที่สามารถอัดประจุไฟเพื่อเก็บในแบตเตอรี่ได้ มีประสิทธิภาพมากกว่าเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ในตอนนี้ได้ถึงร้อยละห้าสิบ คาดว่าราคาของรถยนต์แบบ อี วี จะสามารถทำราคาให้ลดลงมาเท่ากับราคารถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ด้วยปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมา ทาง เอ อาร์ เค คาดว่าจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตทั่วโลกจะสามารถเติบโตได้ร้อยละแปดสิบสองต่อปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนสามารถผลิตได้เกือบ สี่สิบ ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และท้ายสุด การส่งสินค้าโดยโดรน ที่ทาง เอ อาร์ เค มองว่าจะสามารถพัฒนาจนถึงระดับที่ใช้กันเชิงพาณิชย์ทั่วไป จากการลดลงของต้นทุนของแบตเตอรี่ และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ล้ำหน้า ด้วยต้นทุนการขนส่งของโดรนที่ต่ำกว่าวิธีการส่งสินค้าแบบอื่นๆ รวมถึงระยะทางที่จะไกลขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะสามารถใช้โดรนขนส่งสินค้าได้ด้วยความปลอดภัย เอ อาร์ เค จึงคาดว่าโดรนจะสามารถเป็นวิธีการส่งสินค้าที่แพร่หลายมากกว่าการส่งโดยมนุษย์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านผู้ฟังคะ ทั้งหมดแล้วคงต้องยอมรับว่าวิสัยทัศน์ของ เอ อาร์ เค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้เราต้องตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกเทคโนโลยีที่จะมีผลกระทบมากกว่าที่เราคิด ทั้งในมิติต่อชีวิตประจำวัน และมิติของวัฏจักรชีวิตของเราในอนาคต ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบ มีนาคม เป็นวันที่ หกสิบเก้า ของปี หรือวันที่ เจ็ดสิบ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สองร้อยแปดสิบหก วันในปีนั้น วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดาวหางฮัลเล่ เริ่มปรากฏบนฟากฟ้าเมืองไทยอีกครั้ง หลังจากครั้งก่อนที่ปรากฏในสมัยรัชกาลที่ห้าพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรัง ใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่งสิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง